คุณมีตัวช่วย 3 ตัว 1. ถามใครก็ได้ 2. ตอบได้ 2 ครั้ง 3. เปลี่ยนคำถาม อย่าตอบผิด เพราะถ้าตอบผิดเกมจะหยุดทันที
หนูหิ่นอินเตอร์ ตอนเกมเศรษฐีนะจ๊ะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์อยู่ติดบ้านละคะคุณมิวบ่ไปไสติคะ ขี้เกียจอะแล้วเธอล่ะไม่ไปเที่ยวไหนหรอบ่ไปค่ะ <sighs> ไม่ได้ไปไหนอย่างเงี้ยดูทีวีทั้งวันตาเปียกตาแฉะไม่รู้จะดูรายการไหนดี <sighs> หาบ่ฮู้สิเบิ่งหยังกะปิดสิคะ นี่ฉันแค่บ่นไปงั้นเลยอะก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรดู เอาใจยากแท้น้อ รายการเกมเศรษฐีนะจ๊ะนี่ได้ความรู้ดีแฮะ
คุณมีตัวช่วย 3 ตัว 1. ถามใครก็ได้ 2. ตอบได้ 2 ครั้ง 3. เปลี่ยนคำถาม อย่าตอบผิด เพราะถ้าตอบผิดเกมจะหยุดทันที คุณพดุงคุณพร้อมหรือยังครับอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น พร้อมครับ ข้อแรกประเทศใดไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศอาเซียน 1. ไทย 2. ลาว 3. พม่า 4. สหรัฐอเมริกา ขอตัวช่วยครับ
เฮ้ยอีหยังวะข้อแรกก็ขอตัวซอยแล้ว ง่ายๆยังตอบไม่ได้โถ่ อเมริกาก็ตอบบ่ได้หนูยังหูเลย
คุณได้สิทธิ์ขอตัวช่วยทันที คุณต้องการตัวช่วยข้อไหนครับ เปลี่ยนคำถามครับ ประเทศอะไรไม่ได้อยู่ในทวีปเอเชีย 1. จีน 2. ญี่ปุ่น 3. ไทย 4. สหรัฐอเมริกา ขอตัวช่วยครับ
ให้คุณมิวไปยังสิดีกว่าเป็นร้อยๆเท่าคุณมิวไปสมัครเล่นเกมนี่บ้างสิคะอุ้ยไม่เอาหรอกไหนจะเขียนใบสมัครส่งรูปรออีกไม่รู้กี่เดือนกี่ปีฉันไม่มีเวลาไปสมัครหรอกหนูสมัครให้เอาบ่คะคุณมิวไปเล่นเกมอย่างเดียวเก่งๆอย่างคุณมิวล้านแตกแน่จริงหรอ เอาสิ และแล้วคุณมิ้วก็ถูกรายการเกมเศรษฐีนะจ๊ะเชิญไปออกรายการและกดเข้าไปตอบได้ด้วย
ในใบสมัครของคุณมิ้วบอกว่าถ้าได้เงินล้านจะเอาไปเสริมดั้งตัดกราม เอาล่ะครับ คุณมิ้วหายตื่นเต้นหรือยังครับ
ค่ะค่อยยังชั่วละค่ะ
คำถามมี 16 ข้อ เริ่มที่หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน และหลักล้าน คุณมีตัวช่วย 3 ตัวช่วย ถามใครก็ได้ ตอบ 2 ครั้ง แล้วก็เปลี่ยนคำถาม
คุณไตรพับคะถามใครก็ได้เนี่ยถามคุณไตรพับแทนได้ไหมคะ
อุ๊ย <laughs> ไม่ได้พาคนทางบ้านมาด้วยเหรอครับ
พามาค่ะ <laughs> แต่กลัวตอบไม่ได้
เอาล่ะครับ เริ่มคำถามข้อแรกกันเลยนะครับ 5,000 บาท คำถามข้อที่ 1 พิธีกรไต่พับอายุไม่เกินกี่ปี 1. ไม่เกิน 30 ปี 2. ไม่เกิน 40 ปี 3. ไม่เกิน 50 ปี 4. ไม่เกิน100 ปี
โห คำถามแรก ไม่เกิน100 ปีตัดทิ้งไปได้เลย มิวคิดว่าหน้าตาอ่อนๆอย่างเงี้ยน่าจะไม่เกิน 30 แต่ดูจากมือที่เริ่มเหี่ยว คงจะไม่เกิน 40 หรือ 45 หรือ 46 มั้งเนี่ย
อุ้ย <laughs> เขินจัง คุณมีตัวช่วยนะครับ
แต่รูปลักษณ์ภายนอกหลอกหนูไม่ได้หรอก หนูขอตอบข้อ 3 ไม่เกิน 50 ปีเป็นคำตอบสุดท้าย
เย่ถูกต้อง ผม 40 ต้นๆ <laughs> นึกว่าข้อแรกจะผิดซะแล้ว ดีใจ ข้อแรกได้ไปแล้วนะครับ 5,000 บาท เฮ้ย ออกนอกหน้าจริงนะคุณไตรพับ ข้อต่อไปมูลค่า 100,000 บาท พ่อโว้ภาษาอีสานคำนี้แปลว่าอะไรพ่อโว้นะครับ 1. คุยโว 2. โพล่งออกมา 3. ยื่นออกมา 4. ยิงโอหัง
เฮ้ย มืดตึ๊บ ขอตัวช่วยค่ะ จากทางบ้าน
ทีมงานขอติดต่อคนทางบ้านให้คุณมิ้วด้วยครับ
เฮ้ สวัสดีอ้าย หนูหินมาละค่ะ
คุณหนูหินครับ คุณมิวต้องการขอความช่วยเหลือจากคุณนะครับ คุณมีเวลา 30 วินาที
คำว่าพ่อโวของภาษาอีสานแปลว่าอะไร 1. คุยโว 2. โพร่งออกมา 3. ยื่นออกมา 4. หยิ่งโอหัง ข้อไหนอะหนูหิน ฮ่าฮ่าอุ้ยง่ายๆไผออกคำถามนี่ ยากกว่านี้บ่มีแล้วติโพโว โพโวโพโว เดี๋ยวก็หมดเวลาหรอกหนูหิน เร็วๆทำเป็นเล่นไปได้ ข้อ 3 ค่ะ ยื่นหน้าออกมา ตอบข้อ 3 ค่ะ ยื่นออกมาเป็นคำตอบสุดท้าย
เป็นคำตอบสุดท้ายที่ ถูกต้องครับ 100,000 บาท ข้อต่อไป 200,000 บาท ประเทศไทยเห็นพระอาทิตย์ขึ้นครั้งแรกก่อนใครที่อำเภออะไร 1. อำเภอโขงเจียม 2. อำเภออรัญญประเทศ 3. อำเภอศรีเมืองใหม่ 4. อำเภอตระการพืชผล
สับสนจังเลยอ่ะ ไม่แน่ใจเลย ตระการบ้านยายหนูหิน
ถ้าคุณหยุดเดี๋ยวนี้คุณจะได้ 100,000 บาทนะครับ
ขอหยุดค่ะ
คุณได้สิทธินั้นทันทีได้ 100,000 บาทนะครับถ้าให้ตอบคุณจะตอบ
โขงเจียมค่ะ
ถูกต้องครับ ยินดีด้วยนะครับผมอยากให้คุณเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำล้านแตกจริงๆ <laughs> ว่างๆก็สมัครมาเล่นเกมลับเฉพาะคนรู้ใจพี่บ้างสิครับ
<laughs> ค่ะ ที่บ้าน หนูหินนี่แสบจริงๆ เขียนไปได้ไง ได้ล้านจะไปเสริมสวยทั้งตัว ก็หนูอยากเสริมสวยนี่คะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ลืมอะไร เอ้ากระส่วนแบ่งไงคะ ทั้งสมัครให้ ทั้งเป็นโตซอยให้ได้เงินแสน คนละเครื่องเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ หากบ่ได้หนูโพโวมาซอยบ่ได้เงินแสนเด้อค่ะ ขอบอก 50,000อ่ะ ฉันบริจาคให้มูลนิธิเด็กอาภัพไปแล้ว หักภาษีไป 5%ด้วย ที่เหลือฉันซื้อผ้าห่มกันหนาวส่งไปภาคเหนือ ภาคอีสานหมดแล้วอย่า